สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำฝรั่งแช่บ๊วยกันค่ะ ช่วงนี้นะคะเห็นคนทำกันเยอะมาก ไม่แน่ใจว่ามันเป็นไวรัลช่วงนี้หรือว่ามันเพิ่งขึ้นฟีดเรานะคะ ก็คือเราไปเห็นจาก TikTok ของคุณพิมพ์สุขนะคะ ที่เขาเอาสูตรของฝรั่งแช่บ๊วยเนี่ยมาทำให้เพื่อนๆดูเราก็อยากทำตามมาก จริงๆสูตรนี้เรายังไม่เคยทำเลยนะคะ ไม่เคยลองด้วยเนาะ ก็เลยจะเอามาทำวันนี้แล้วก็มาทำไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไง เพราะว่าช่วงนี้เห็นคนทำเยอะมาก แล้วก็เราชอบกินมากนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบนะคะก็จะมีฝรั่งค่ะ มีน้ำตาลทราย อันนี้เราใช้ทั้งหมด 100 กรัมนะคะ มีบ๊วยหวาน บ๊วยหวานเราก็ใช้100กรัม แล้วก็บ๊วยเค็มก็ใช้100กรัมนะคะ วัตถุดิบของเรามีแค่นี้เลยเพื่อนๆ อันนี้ทำตามแบบเท่าที่ดูเขามานะ มันก็มีประมาณนี้แหละ ก็เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เริ่มแรกนะคะ
เดี๋ยว
เราเริ่มจากการทำตัวน้ำดองกันก่อนนะคะ ก็เราจะตั้งหม้อต้มน้ำ น้ำเนี่ยเราใช้ประมาณ 1,000 ml นะคะ หรือว่า 1 ลิตรนะเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็บ๊วยเค็มบ๊วยหวานเราใส่ลงไปเลย เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็เอาเขาไปตั้งไฟจนกว่าน้ำเนี่ยน้ำตาลจะละลาย แล้วก็น้ำตัวน้ำดองเนี่ยนะคะ มีความเดือดเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็ให้น้ำดองของเราเนี่ยมันเดือดแบบนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ ปิดไฟแล้วก็พักเขาเอาไว้ให้เย็นนะคะ ซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปทำตัวฝรั่งของเรากันค่ะ ในระหว่างที่เรารอน้ำดองเย็นนะคะ เราก็จะมาหั่นฝรั่งกัน ฝรั่งเนี่ยนะเพื่อนๆก็มีวิธีหั่นหลากหลาย ก็แล้วแต่เราเลยก็ได้จริงๆแล้ว หรือว่าจะหั่นแบบที่เรากำลังจะทำนี่ก็ได้นะคะ เราจะผ่าแบ่งครึ่ง แล้วก็ใช้ช้อนเนี่ยนะคะ คว้านเอาเม็ดฝรั่งออกมาให้หมดนะ พอเราควานเม็ดเขาเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆหัวตรงจุกกับท้ายเราก็ตัดออกนะคะ แล้วเราก็หั่นเขาเป็นชิ้นๆได้เลยนะ ตอนนี้นะคะเราก็หั่นตัวฝรั่งของเราเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมเอาไปใส่ภาชนะแล้วก็ใส่น้ำบ๊วยกันค่ะ เนี่ยนะคะพอเราเอาฝรั่งที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมาใส่ภาชนะใส่กล่องที่มันแบบว่ามีฝาปิดนะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องแช่เขาเอาไว้ในกล่อง แล้วก็เอา น้ำบ๊วยที่เราเตรียมเอาไว้ตอนแรกนะคะ ที่มันเย็นแล้วเนี่ยนะเทใส่ลงไปเลย พร้อมกับเม็ดบ๊วย จริงๆสูตรของคุณพิมพ์สุขเนี่ยเขาไม่ได้ ถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะเขาไม่น่าจะได้ต้มน้ำบ๊วยแบบนี้นะคือเขาจะใช้ บ๊วยเนี่ยมาแช่น้ำแล้วก็ เอาไปแช่กับพวกฝรั่งได้เลยประมาณนั้นนะคะคือมันทำง่ายมากแต่เราคิดว่าถ้าหากว่ามันผ่านความร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดึงรสชาติของบ๊วยออกมาได้มากกว่าอันนี้คิดเองนะคะ เกลี่ยๆให้เขาจมน้ำแบบนี้แล้วเราก็ปิดฝาแช่ตู้เย็นเอาไว้อย่างต่ำๆเนี่ยก็สัก3ชั่วโมงหรือถ้ามีเวลาก็ข้ามวันข้ามคืนไปเลยนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวเราปิดฝาแช่เย็นไว้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีเนี่ยนะคะพอเรา เอาฝรั่งเนี่ยแช่บ๊วยเอาไว้อันนี้ผ่านไปประมาณ3ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆเขาก็จะมีความฉ่ำน้ำบ๊วยมากหอมมากแล้วก็รสชาติของบ๊วยชัดเจนมากๆเลยนะคะทำง่ายแบบว่า ไม่ต้องใส่สารอะไรให้มันวุ่นวายไม่ต้องใส่แม้กระทั่งสีผสมอาหารนะคะแล้วก็ มันอร่อยมากจริงๆใครที่ชอบกินเนี่ยลองเอาไปทำเองดูทำง่ายนะคะแล้วก็น่าจะถูกกว่าที่เราซื้อกินด้วยนะก็ หวังว่า เพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยเราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ